ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่า เข้าห้องน้ำ ฝันว่า กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ แต่มีคน บุกเข้ามา ตอนท่านกำลังนั่งชักโครก ในขณะที่ท่านกำลังปลดทุกข์อยู่ มีคนบุกเข้ามาในห้องน้ำ กำลัง นั่งอึอยู่ ฝันว่ากำลังนั่งอึอยู่แล้วมีคนบุกเข้ามาในส้วม แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการ เปิดดวงค่ะ ฝันว่ากำลังนั่งอึอยู่แล้วมีคนบุกเข้ามาในห้องน้ำแปลว่า จะถูกนินทาว่าร้ายจนเสื่อมเสียชื่อเสียง จะมีคนน่ะ อิจฉาริษยาเพราะท่านเนี่ยรวย จะถูกนินทาว่าร้าย จะถูกนินทาว่าร้ายทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงมีคนอิจฉาริษยาเพราะท่านน่ะรวย ท่านจะได้รับความยุติธรรม ความยุติธรรมจะเข้ามา คุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ผีบ้านผีเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน ด้วยผลบุญที่ว่าคุณน่ะเคย ทำบุญทำทานมาเยอะ ด้วยอานิสงส์ด้วยอานิสงส์ผลบุญด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณน่ะเคยทำบุญมาเยอะจะส่งผลให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้า หน้าที่การงานมีความก้าวหน้าท่านจะได้รับความยุติธรรม จะมีคน ให้ความช่วยเหลือในสิ่งที่ท่าน กำลังทำอยู่ นี่เป็นอันเนี้ยเป็นตาชั่งนะ อันนี้ก็ตาชั่ง อันนี้โจร มีคนคิดร้าย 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 ให้ระวัง อาจจะมีปัญหา ท่านอาจจะกำลังจะมีปัญหา กับพวกทหารตำรวจก็ได้นะ ไพ่บอกว่าให้ นั่งสมาธิ นั่งสมาธิแผ่เมตตาไป มีคนจ้องหาเรื่องท่านนะ ท่านกำลังจะมีปัญหากับพวก ข้าราชการทหารตำรวจก็ได้ จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษาค่ะ เลขนำโชค 20 2002 ค่ะ 2002 ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มาค่ะ